อยากมีผิวหน้าที่ดีการเลือกสกินแคร์ดีๆนะคะ มีชัยไปกว่าครึ่งเชอรี่ไว้ใจให้นัชชาบิวตี้ดูแลผิวหน้าของเชอรี่ค่ะ เซตนี้นะคะประกอบไปด้วย สาม ตัวด้วยกันมีทั้งสบู่นะคะ เซรั่ม และก็ครีมกันแดดนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้เชอรี่จะไปลองใช้ทั้ง สาม ตัวให้ดูกันเลยค่ะ การดูแลผิวหน้าขั้นแรกของเชอรี่นะคะ เชอรี่ก็จะใช้สบู่ลิดด้าโซปในการทำความสะอาดผิวหน้าก่อนที่จะได้รับการบำรุงนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะมีสารสกัดหลักๆเลยมาจากสเต็มเซลล์ดอกกุหลาบญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งสารสกัดนี้นะคะจะช่วยให้ผิวหน้าของเรานะคะขาวกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ใครนะคะที่บอกว่าอยากจะผลัดเซลล์ผิวนะคะ ใช้สบู่ตัวนี้ได้เลยเพราะเขาทำความสะอาดเมคอัพได้อย่างหมดจดเลย แล้วก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่านะคะ กระตุ้นการเกิดคอลลาเจนใหม่ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะตัวนี้ช่วยลดความมันบนใบหน้านะคะ ฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยหายไปอย่างแน่นอนค่ะ วิธีใช้ก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่เราชโลมน้ำให้ทั่วใบหน้าของเรา แล้วเราก็ใช้สบู่ดิดด้าโซฟนะคะ ถูลงไปบนใบหน้าของเราได้เลยค่ะพอเราทำความสะอาดผิวหน้าเรียบร้อยนะคะ เราก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดได้เลยค่ะหลังจากที่เราทำความสะอาดผิวหน้าเรียบร้อยเราก็มาถึงขั้นตอนของการบำรุงผิวหน้านั่นเองค่ะเชอรี่เลือกใช้เซรั่มนัชชาในการบำรุงผิวหน้าเลยค่ะ ตัวนี้นะคะมีสารสกัดหลักๆเลยมาจากอัลฟาอะบูตินเข้มข้นเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็ยังมีสารสกัดมาจากชะเอมเทศ แล้วก็พุทราจีนหลักๆเลยนะคะ ก็จะเป็นช่วยในเรื่องของฝ้านะคะ ใครที่เป็นฝ้ากระหนาๆนะคะ รับรองเลยว่าสลายไปอย่างแน่นอนรวมถึงรอยดำจากสิวด้วยค่ะ หรือว่าใครนะคะที่บอกว่าอยากจะหน้าขาวใสขึ้นเหมือนเชอรี่นะคะเชอรี่ก็เอามาใช้เพื่อหน้าขาวใสนะคะ สามารถใช้ได้เลย หนึ่งถึงสอง หยดเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเข้มข้นสุดๆเลยค่ะ นี่เลยนะคะ เราสามารถหยดลงไปบนผิวหน้าของเราได้เลยนะคะ ใช้เพียงแค่สองหยดนะคะ ก็สามารถทาได้ทั่วหน้าแล้ว และที่สำคัญค่ะ ตัวนี้นะคะ ใช้สองขวดเนี่ยจะเห็นผลดีมากๆ ฝ้ากระที่ลึกๆนะคะ จะหายไปได้อย่างแน่นอนค่ะ ทาเซรั่มเสร็จแล้วนะคะ หน้าของเราก็จะใสแบบนี้เลยค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ยังเหลือตัวสุดท้ายที่เชอรี่เนี่ยจะต้องนำเสนอมากๆเลย นั่นก็คือนี่เลยค่ะ กับกันแดดนัชชาค่ะ กันแดดตัวนี้เนี่ยเลิศมากจริงๆนะคะ เขามีคุณสมบัตินะคะ ช่วยให้ปกป้องผิวหน้าของเรานะคะ จากรังสี ยู วี เอ ยู วี บี นะคะ แล้วก็แน่นอนเลยว่าเขายังปกป้องผิวหน้าของเราจากรังสีอินฟราเรดหรือว่า เอ็น ไอ อาร์ อีกด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นรังสีความร้อนเนี่ยที่จะเข้ามาทำลายผิวหน้าของเราได้นะคะ หรือว่าใครเนี่ยที่ดูคอมบ่อยๆนะคะ ดูหน้าจอโทรศัพท์บ่อยๆ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ช่วยปกป้องผิวหน้าของเราจากแสงหน้าจอคอมได้ด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ กันแดดตัวนี้นอกจากว่าจะช่วยปกป้องแล้ว ยังช่วยลดการเกิดฝ้าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย โอ้โห บอกแล้วนะคะว่าเลิศมากจริงๆ สารสกัดหลักๆของเขาเลยนะคะ มีทั้งว่านหางจระเข้แล้วก็คอลลาเจนเข้มข้นนั่นเองค่ะ เราสามารถทาลงไปบนผิวหน้าของเราได้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ สามารถเกลี่ยได้ทันที ตัวนี้นะคะเป็นกันแดดที่ต้องบอกเลยว่าไม่มีรองพื้นแล้วก็ไม่มีซิลิโคนนะคะทำให้ไม่อุดตัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่สำคัญไม่เป็นอันตรายกับผิวหน้าด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังทำให้แต่งหน้าเนี่ยติดทนนานอีกด้วยนะคะ เกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบเลยค่ะ ไม่ต้องไปทารองพื้นหนาๆนะคะ กันแดดตัวเดียวอยู่เลย โอ้โห เป็นไงบ้างคะ ทาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าผิวหน้าเนี่ยบางเบามากๆเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนน่าสนใจใช่ไหมคะ ใครที่อยากได้เซตนี้ในการดูแลผิวหน้าของคุณ อยากจะหน้าใสไร้ฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ต้องใช้เลยค่ะกับนัชชาบิวตี้ค่ะ ตัวนี้นะคะเขารับตัวแทนจัดจำหน่ายอยู่ด้วยนะคะ ใครที่อยากจะซื้อนะคะ หรือว่าอยากจะเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายนะคะ สามารถเข้าไปได้ที่คอนแทคที่เชอรี่ทิ้งไว้ข้างล่างคลิปนี้เลยค่ะ อยากมีหน้าใสนะคะ ต้องให้นัชชาช่วยดูแลนะ วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย